สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูล แนวทางหวยฮานอยครับ ทั้งสามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีสูตรที่คำนวณสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่นสามตัวสองตัวบนล่างเพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยวงเล็บเปิดพิเศษ ปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ครับเลขท้ายสามตัวบน ห้า สอง หนึ่ง เลขท้ายสองตัวบน สอง หนึ่ง ครับเลขท้ายสองตัวล่าง เก้า เจ็ด ครับ เก้า เจ็ด สองตัวล่างครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก สอง เก้า เจ็ด เก้า ครับเลขท้ายสามตัวบน เก้า เจ็ด เก้า เลขท้ายสองตัวบน เจ็ด เก้า ครับเลขท้ายสองตัวล่าง แปด สอง ครับ แปด สอง เลขท้ายสองตัวล่างครับ ผลการออกสลากหวยฮานอย VIP นะครับ ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออก ห้า หนึ่ง สอง สี่ ครับเลขท้ายสองตัวบน หนึ่ง สอง สี่ เลขท้ายสองตัวบน สอง สี่ ครับเลขท้ายสองตัวล่าง แปด ห้า ครับ แปด ห้า เลขท้ายสองตัวล่างครับนี้คือผลการออกสลากหวยฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปไปในงวดประจำวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับจากการสรุปเลขนะครับสรุปเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับก็ในงวดวันที่ที่ผมสรุปชุดเด่นไว้นะครับที่สรุปชุดเด่นไว้ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าการจับชุดไม่ถูกครับเลขท้ายหวยฮานอยพิเศษนะครับ หวยฮานอยพิเศษนี้ออกเก้า เจ็ดเก้าครับเก้าเจ็ดเก้าอยู่ในกลุ่มก็มีเจ็ดเก้านะครับในกลุ่มสิบหกชุดมีเจ็ดเก้าครับหลักร้อยระวังเลยเก้าครับหลักสิบ มาเจ็ดครับหลักหน่วยมาเก้าครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ผมจับสรุปไม่ถูกครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะมา ในตำแหน่งเลขเบิ้ลอีกไม่มาเบิ้ลครับหลังจากเบิ้ลมาสามงวดติดนะครับสามงวดติดมาเก้าเจ็ดเก้าและหวยฮานอย VIP นะครับหวยฮานอย VIP ออกหนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสองสี่ ก็เข้ามาสองสี่ในชุดสิบหกชุดเลยครับหลักสิบก็คือหลักร้อยคือหนึ่งครับเข้าตามหลักครับหนึ่งแล้วก็สองครับสองหลักสิบครับสี่หลักหน่วยครับนี่ถึงสองสี่นะครับนี่ ผมสรุปชุดไม่ตรงนะครับสรุปชุดสรุปชุดให้กับสมาชิกไม่ตรง ถ้าสรุปชุดตรงนะครับผมสมาชิกก็คงจะมีโชคกันนะครับนี่คือข้อมูลนะครับถ้าสมาชิกท่านใดที่มีหลักแนวทางการคิดนอกจากที่ผมสรุปให้แล้วนะครับ ได้สรุปให้แล้วท่านไป นำไปจับคู่ชุดสรุปชุดเด่นของท่านก็อาจจะมีโชค ถูกสลากหวยฮานอยนะครับนี่คือชุดใน สรุปเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างซึ่งออกแปดสองครับเมื่อแปดสอง แปดสองนี่ เลขแปดที่มาสองงวดติดนะครับถ้าแปดหลักสิบสองงวดติดครับตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วย ไม่เข้าตามสูตรนะครับสรุปชุดเด่นเน้นที่ที่สองหกในสองหนึ่งครับแต่สอง ชุดรองสองหนึ่งไป อยู่ในตำแหน่งหวยฮานอย พิเศษครับในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกห้าสองหนึ่งครับห้าสองหนึ่งนี่คือมาเข้าในชุดกลุ่มนี้ครับในชุดกลุ่มนี้สรุปส่วนสรุปชุดกลุ่มเด่นนะครับแปดชุดนะครับในแปดชุดนี้มาในตำแหน่งเลขท้าย ชุดสองหนึ่งครับมาเข้าในกลุ่มครับแล้วก็สรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นนะครับรวมทั้งเลขวิ่งนะครับรวมทั้งเลขวิ่งนะครับ ในชุดเด่นใน แปดในสี่ชุดนะครับแปด แปด สอง หก แปด สาม สอง หนึ่งแล้วก็แปด สองนะครับในกลุ่มนี้ครับมาเข้าเลข ชุดสองหนึ่งครับแล้วก็มาเข้าแปดสองเลขท้าย สองตัวล่างหวยฮานอย ปกติครับนี่คือข้อมูลงวด ประจำวันที่สิบนะครับก็แสดงความดีใจกับสมาชิกที่มีโชคนะครับที่นำ ตัวเลขชุดเด่นกลุ่มเด่นไป นำทำการซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับแต่ฮานอยที่ผมเน้นไปฮานอยปกติครับในรอบ สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีครับนี่คือข้อมูลแนวทางงวดวันที่สิบนะครับ ท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่สิบเอ็ดผมก็มีข้อมูลมาให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางเช่นเดิมนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยครับจากสูตรที่ได้คำนวณครับผมได้นำเลขท้ายสามตัว หวยฮานอยปกติครับงวดล่าสุดครับซึ่งออกเก้าเจ็ดเก้าครับเก้าเจ็ดเก้ามาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณเพื่อหาเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหลักร้อยคือเลขเก้าครับผมนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสี่ เลขห้าเลขเก้าเลขศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบคือเลขเจ็ดครับผมนำเลขเจ็ดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบครับ ได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขหนึ่งเลขสี่เลขหกเลขเก้าครับหนึ่งสี่หกเก้าครับเป็นเลขเด่นหลักสิบครับ หลักหน่วยครับคือเลขเก้าครับผมนำเลขเก้าหลักหน่วยครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขศูนย์ครับสองห้าเจ็ดศูนย์ครับนี่คือเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยครับงวดประจำวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวบนผมนำหลักสิบครับหนึ่ง สี่ หก เก้าจับคู่กับหลักหน่วย สี่ตัวครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหลักหนึ่งหลักวางหลักสิบครับ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ครับสี่วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ครับหกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หก สอง หก ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ครับเก้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ครับทั้งหมดสิบหกชุดนะครับ เป็นสิบหกชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับในสิบหกชุดนี้มาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับเป็นชุดเลขเด่นสองตัวบนครับส่วนชุดสรุปเด่นครับที่ผมตัด ให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับมาดูด้านหลักสิบครับหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยครับสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ครับสอง ห้า เจ็ด ศูนย์ผมเน้นไปที่เลขสองครับเน้นไปที่เลขเจ็ดครับ ดึงสองกับเจ็ดวางตำแหน่งหลัก หน่วยครับนี่คือเลขตัวเด่นครับผมหลักสิบนำเลขเด่นสองตัวครับหลักสิบครับสี่กับเก้าครับจับคู่กันเลขเด่นสองตัวหลักหน่วยสองกับเจ็ดครับจะได้ชุดสรุปเด่นจากสิบหกชุดก็จะเหลือที่สี่ชุดครับสี่ชุดเด่นนะครับสี่ชุดเด่นก็มีนะครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ด สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดนี้เป็นชุดเด่นชุดสองตัวบนสี่ชุดครับ สี่ชุดนี้ก็ต้องมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับหรือจะอยู่ในกลุ่มนี้ถ้าหากสมาชิกท่านใดนะครับ ที่มีหลักการแนวทางการคิดคำนวณสูตรได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนมาตัดออกครับจะได้ ตัวเด่นที่ตรงตรงใจท่านมากที่สุดครับนอกจากตัวเลขที่ผมสรุปความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูนะครับ ส่วนชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนมาดูด้านตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อยสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ ผมเน้นไปที่เลขสี่ครับเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าครับวางตำแหน่งหลักร้อยครับดึงสี่กับเก้าวางตำแหน่งหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง เก้า เจ็ดนะครับจะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ชุดสามตัวบนครับหวยฮานอยนะครับในตำแหน่งชุดสามตัวบนนะครับสี่วางหลักร้อย จับคู่กันหลักจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดนะครับจะได้สี่ สี่ สอง สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ เก้า เจ็ดครับเก้าวางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้เก้า สี่ สอง เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า เก้า เจ็ดครับทั้งหมดแปดชุดนะครับแปดชุดนี้เป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆครับที่ยังไม่ตัดครับนี่คือข้อมูลนะครับส่วนชุดสรุปเด่นในสามชุดสามตัวบนครับผมสรุปความน่าจะเป็นให้สมาชิกได้ดูนะครับ ในชุดสามตัวบนจากแปดชุดนะครับผมเน้นไปที่สองชุดครับเน้นไปที่สองชุดสรุปเด่นไปที่เก้า เก้า เจ็ดครับเก้า เก้า เจ็ดครับชุดรองไปที่เก้า สี่ เจ็ดครับชุดรองไปที่เก้า สี่ เจ็ดนะครับมาลุ้นกันครับจะเป็นเก้า เก้า เจ็ดหรือไม่ครับจะเป็นเก้า สี่ เจ็ดหรือไม่ครับนี่คือชุดสามตัวบนครับจากชุด จากการสรุปความน่าจะเป็นครับชุดเด่นคือเน้นเก้า เก้า เจ็ดครับ ชุดรองก็เป็นที่เก้า สี่ เจ็ดครับนี่คือข้อมูล เด็กไทยชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับส่วนชุดสองตัวครับ จากสิบหกชุดมาเหลือสี่ชุดก็จะเหลือเน้นไปที่สองชุดเก้า เก้า เจ็ดครับแล้วก็สี่ เจ็ดครับ เด่นเด่นเก้า เจ็ดรองสี่ เจ็ดครับนี่คือชุดสองตัวบนครับมาลุ้นกันนะครับ จะเดินตามสูตรนี้หรือไม่ครับนี่คือหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับแต่แนวทางเน้นไปที่ฮานอย ปกตินะครับในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สมาชิกก็คงจะได้ทราบนะครับผลการออกในงวดล่าสุดนี้ออก เก้า เจ็ด เก้า ครับที่ผมสรุปเด่นไว้ที่เก้า เก้า เจ็ดจะมาตามสูตรหรือไม่ครับจะเป็นเลขตัวเดิมหรือไม่ครับเพราะหวยเลขฮานอยสองงวดสองสองรางวัลครับที่ออกครับสองตัวล่างพิเศษออกเก้า เจ็ด ปกติออกเจ็ด เก้าครับนี่ เป็นไปได้ทั้งนั้นครับนี่ผมสรุปเด่นไว้ความน่าจะเป็นครับจะเป็นตัวเดิมหรือไม่จะเป็นตัวเลขที่ซ้ำเดิมหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูลแนวทางให้กับสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเท่านั้นครับ สมาชิกท่านใดที่มีหลักการคิดคำนวณได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนมาตัดครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจท่านมากที่สุดนะครับ มาดูเลขเด่นสองตัวล่างกันต่อครับในชุดเลขเด่นสองตัวล่างครับงวดล่าสุดออกแปดสองครับ ออกแปดสองหลักสิบเลขแปดหลักหน่วยเลขสองครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับได้เลขเด่นสี่ตัวครับ มีเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยคือเลขสองครับผมนำเลขสองคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับได้เลขเด่นสี่ตัวครับมีเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ครับเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับในหลักสิบและหลักหน่วยครับทั้งหมดหลักละสี่ตัวนะครับหลักสิบสี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้าครับผมเน้นไปที่เลขสี่ครับ เน้นไปที่เลขสี่เน้นไปที่เลขเก้าครับดึงสี่กับเก้าวางตำแหน่งหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์เน้นไปที่เลขห้าครับเน้นไปที่เลขห้าเน้นไปที่เลขศูนย์ครับดึงห้ากับศูนย์วางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวครับสี่กับเก้าจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวห้ากับศูนย์จะได้ชุดสองตัวล่างสี่ชุดครับชุดสองตัวล่างนะครับสี่ชุดมีสี่ห้า สี่ศูนย์เก้าห้า เก้าศูนย์ สี่ห้า สี่ศูนย์ เก้าห้าและเก้าศูนย์ สี่ชุดนี้เป็นชุดเลขเด่นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่างส่วนชุดสรุปเด่นครับในสี่ชุดผมเน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่ชุดเด่นคือเก้าห้าครับชุดรองไปที่สี่ห้าครับ ชุดเด่นเก้าห้ารองสี่ห้าก็ต้องมาลุ้นครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับแต่แนวทางสูตรเน้นไปที่ฮานอย ปกติในรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจากการสรุปเลขเด่นชุดบนล่างครับผมสรุปชุดเด่นสองตัวบนล่างครับในเด่นบนครับ สี่สอง สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าเจ็ด เด่นล่าง สี่ห้า สี่ศูนย์ เก้าห้า เก้าศูนย์ แปดชุดนะครับ แปดชุดนี้เป็นชุดสองตัวบนชุดตรงๆมาลุ้นกันเลยครับ จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับในแปดชุดนี้ครับมาได้ทั้งชุด มาได้ทั้งเลขท้ายสองตัวบนและเลขท้ายสองตัวล่างทั้งสามฮานอยเลยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับนี่คือข้อมูลแนวทางที่ตัวเลขสูตรที่สรุปเด่นไว้ครับส่วนชุดเน้นครับ ชุดเน้นครับเน้นสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ดครับสามตัวบนเก้าเก้าเจ็ด สองตัวบนเก้าเจ็ดครับสองตัวล่างเก้าห้าครับสองตัวล่างเก้าห้าชุดเน้นนะครับชุดรองครับสามตัวบนนะครับเก้าสี่เจ็ดครับ รองสองตัวสี่เจ็ดครับรองสองตัวล่างสี่ห้าครับ สี่ห้านะครับสรุปนะครับในชุดสองตัวนะครับเก้าเจ็ด เก้าห้า สี่เจ็ด สี่ห้านะครับ ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ เก้าเจ็ดเก้าห้า สี่เจ็ดสี่ห้า สี่ชุดนี้ครับ สี่ชุดนี้เป็นชุดเน้นและชุดรองครับชุดเน้นและชุดรองนี่มาได้ทั้งสามฮานอยเลยครับ ทั้งสามฮานอยฮานอยปกติฮานอยพิเศษและฮานอย VIP ครับ อ่าดีพิจารณาได้ทั้งสามฮานอยครับแต่แนวทางสูตรเน้นที่ฮานอยปกตินะครับส่วนท่านใดชอบแนวทางเลขวิ่งครับเลขวิ่งก็คือบนนะครับเลขเด่นบนคือเก้าครับเด่นล่างคือเลขห้าครับหรือจะจับคู่เป็นเก้าห้าครับเก้าห้าก็จะตรงอีกชุดสรุปเด่นนะครับชุดเน้นครับเก้าห้าครับก็ต้องมาลุ้นกันครับนี่คือข้อมูล แนวทางหวยฮานอยนะครับทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางตัวเลขสูตร ที่ผมได้คำนวณนะครับที่ผมได้คำนวณจากการคำนวณตามสถิติย้อนหลังความน่าจะเป็นให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับ ทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ